สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับเมื่อคืนดูบอลกันสนุกมากครับตื่นกันหรือยังนะครับมาฟังข่าวกับผมหน่อยนะวันนี้ผมมีข่าวจะมาอัปเดตนะครับก็คือว่าตอนนี้ครับมีข่าวว่าโทมัส ทูเคิลครับนายใหญ่ของเชลซีเนี่ยให้ไฟเขียวแล้วนะครับปล่อยให้อลอนโซ่เนี่ยย้ายทีมได้นะครับเขาขอย้ายทีมก็ให้ย้ายได้เลยนะอะไรประมาณนั้นนะครับมาฟังกันหน่อย โทมัส ทูเคิลครับผู้จัดการทีมของเชลซีเนี่ยเปิดเผยว่าปล่อยให้ตัวมาร์กอส อลอนโซ่เนี่ยย้ายทีมได้ตามคำเรียกร้องของนักเตะทำให้ไม่มีชื่อในเกมเมื่อคืนนะครับส่วนตัวมาร์กอส อลอนโซ่เองครับตัดสินใจแล้วนะครับที่จะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของสเปนครับที่พยายามจะเจรจากับเชลซีมาตลอดซัมเมอร์เลยนะครับ ส่วนทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับลูกพี่ใหญ่เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วรอเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการ ล่าสุดครับทูเคิลเองเนี่ยก็ยืนยันว่าเตรียมปล่อยตัวแข้งสเปนเนี่ยกลับไปเล่นในบ้านเกิดหลังไม่มีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่สิงห์บลูเนี่ยบุกเอาชนะเอเวอร์ตันเมื่อคืนครับ1-0 ทูเคิลเนี่ยบอกว่า ใช่ครับมาร์กอส อลอนโซ่เนี่ยขอย้ายทีมและเราก็ตกลงตามนั้นมันคงไม่เข้าท่าที่จะส่งเขาเนี่ยลงเล่นในเกมเมื่อคืน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการมาของมาร์ค คูคูเรย่าเองครับจากไบรตันเนี่ยทำให้ตำแหน่งแบ็กซ้ายของเชลซีเนี่ยมีตัวเลือกมากพอครับเมื่อรวมกับเบนชิเวลอีกคนนะเมื่อคืนโอ้โหก็คือว่าตอนนี้ครับ เตรียมพร้อมที่จะย้ายทีมแล้วสำหรับมาร์กอส อลอนโซ่นะครับเตรียมที่จะเปิดตัวกับบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการเลยนะฮะก็ต้องมาตามดูกันต่อว่าอนาคตของมาร์กอส อลอนโซ่จะเป็นยังไงก็แปลกครับที่เมื่อคืนไม่มีชื่อด้วยนะครับก็ขอว่าเขาเนี่ยจะย้ายทีมแล้วนะครับก็เลยไม่ขอลงเล่นดีกว่าอะไรประมาณนั้นก็ขอไม่มีชื่อดีกว่า โอ้โหทุกคนคิดเห็นยังไงกับอนาคตของมาร์กอส อลอนโซ่ครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับมาครับเราก็มาต่อกันกับอีกข่าวนะครับอันนี้เป็นข่าวของนาบีเกอิต้านะครับเหมือนว่าจะใกล้ลงเอยต่อสัญญาใหม่กับหงแดงลิเวอร์พูลแล้วซะด้วยนะครับ อันนี้ครับเป็นข่าวจากเดอะซันนะครับสื่อเจ้าดังของอังกฤษเนี่ยก็บอกว่านาบีเกอิต้าเนี่ยกองกลางของลิเวอร์พูลครับจ่อที่จะต่อสัญญาใหม่กับสโมสรในเร็วๆนี้ แข้งทีมชาติกินีครับย้ายมาค้าแข้งกับหงแดงลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์เนี่ยเมื่อปี 2018 ด้วยค่าตัว 52.8 ล้านปอนด์แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวจริงของสโมสรโดยเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองของจอร์แดน เฮนเดอร์สัน เตียโก้ คันตาร่าและฟาบินโญหากทุกคนเนี่ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะครับแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วครับจะลงเล่นมากถึง 40 เกมก็ตามแต่เป็นการออกสตาร์ตตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพียงแค่ 14 เกมโดยทำไป 4 ลูกกับ 3 แอสซิสต์ทำให้เกิดคำถามเรื่องอนาคตว่าจะอยู่กับทีมต่อไปอีกหรือเปล่าสำหรับนาบีเกต้านะครับและล่าสุดครับก็เป็นสื่ออย่างเดอะซันเองนี่แหละก็รายงานบอกว่าทั้งสโมสรแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยมีการเจรจาเรื่องต่อสัญญาใหม่และใกล้จะบรรลุข้อตกลงที่จะขยายระยะเวลาในการค้าแข้งอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป รายงานก็เสริมอีกนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพอใจกับการเก็บเกอิต้าเนี่ยไว้กับทีมต่อไปกับบทบาทการเป็นแข้งสำหรับการ rotation เนื่องจากการต่อสัญญาใหม่เนี่ยถูกกว่าการซื้อแข้งใหม่เข้ามาซะอีก สำหรับนาบีเกต้าครับทำไปแล้ว 10 ประตูกับ 7 แอสซิสต์จากการลงสนามให้ลิเวอร์พูล 115 เกมนะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างจะ ก็ประมาณหนึ่งนะครับก็คือเป็นนักเตะในสาย backup แล้วก็ rotation มากกว่าสำหรับนาบีเกต้าเหมือนว่าตอนนี้ใกล้จะต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลแล้วด้วยนะครับเก็บดีกว่าปล่อยนะครับก็ประมาณนั้นทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ2ข่าวนี้คอมเมนต์กันมาให้ผมเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้ครับตื่นมาฟังข่าวผมด้วยนะทุกคนขอบคุณครับ